สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คผลบอลไทยลีกสอง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาล ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม คู่แรก นครศรียูไนเต็ด เสมออุทัยธานี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เชียงใหม่ยูไนเต็ด ชนะระนองยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ สุพรรณบุรี เอฟ ซี เสมอราชประชา เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพร่ยูไนเต็ด เสมอสมุทรปราการซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกสอง ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่หนึ่ง นครศรียูไนเต็ด มี สี่สิบสาม คะแนน ที่สอง สุพรรณบุรี เอฟ ซี มี สี่สิบ คะแนน ที่สาม เชียงใหม่ยูไนเต็ด มี สามสิบแปด คะแนน ที่สี่ แพร่ยูไนเต็ด มี สามสิบเจ็ด คะแนน ที่ห้า นครปฐมยูไนเต็ด มี สามสิบเจ็ด คะแนน ที่หก อยุธยายูไนเต็ด มี สามสิบหก คะแนน ที่เจ็ด อุทัยธานี เอฟ ซี มี สามสิบห้า คะแนน ที่แปด ศุลกากรยูไนเต็ด มี สามสิบสาม คะแนน ที่เก้า ระยอง เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน ที่สิบ ตราด เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน ที่สิบเอ็ด เชียงใหม่ เอฟ ซี มี สามสิบเอ็ด คะแนน ที่สิบสอง ชัยนาทฮอร์นบิล เอฟ ซี มี ยี่สิบเก้า คะแนน ที่สิบสาม ราชประชา เอฟ ซี มี ยี่สิบเก้า คะแนน ที่สิบสี่ สมุทรปราการซิตี้ มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบห้า เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มี ยี่สิบห้า คะแนน ที่สิบหก กระบี่ เอฟ ซี มี ยี่สิบห้า คะแนน ที่สิบเจ็ด ระนองยูไนเต็ด มี สิบเจ็ด คะแนน และลำดับสุดท้าย อุดรธานี เอฟ ซี มี สิบเอ็ด คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลไทยลีกสอง นัดที่ ยี่สิบสาม ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกสอง ล่าสุดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ